สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องพาร์กินสันวาไรตี้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เช่นเคยค่ะ อยู่กับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคพาร์กินสันค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์รุ่งโรจน์พิทยศิริค่ะ สวัสดีค่ะ คุณหมอคะ
ครับ สวัสดีครับคุณนุ่นครับ
ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอาการท้องผูกของผู้ป่วยพาร์กินสันค่ะ
โอเค ครับ เรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ ผู้ป่วยหลายๆรายเนี่ยถึงแม้ว่าเขามีปัญหาแต่เขาบางครั้งเขาไม่อยากพูดไม่อยากจะบอกเพราะเขามีความรู้สึกว่าเขาอายนะครับ
ค่ะ
หรือบางคนอาจจะคิดว่าปัญหาเรื่องสั่นหรือเรื่องปัญหาเรื่องการเดินนั้นสำคัญกว่าแต่จริงๆไม่ใช่นะเรื่องของการท้องผูกนี่เป็นปัญหาที่สำคัญมากๆเลยเนาะผมว่าเดี๋ยววันนี้เราอาจจะมาคุยกันหวังว่ามีคำถามอะไรที่น่าสนใจนะครับ
ค่ะ ค่ะคำถามข้อแรกนะคะ คุณแม่ค่ะเป็นพาร์กินสันแล้วเคลื่อนไหวลำบากค่ะ ติดเตียง และมีอาการท้องผูกค่ะ ถ้าไม่ให้ออกกำลังกายแต่ให้กินผักผลไม้เยอะๆแทนนะคะจะช่วยให้อาการท้องผูกดีขึ้นจริงหรือไม่คะ
โอเคงี้ หมอทวนคำถามนิดนึงนะคำถามคือว่าคุณแม่เป็นพาร์กินสันแต่ไม่ได้ออกกำลังกายนะครับแต่ถ้าทานผลไม้อย่างเดียวเนี่ยช่วยเรื่องท้องผูกจริงหรือไม่ต้องตอบว่าไม่จริงทีเดียวนะครับเพราะว่าปัญหาในเรื่องของพาร์กินสันที่มีอาการท้องผูกเนี่ยเกิดจากปัจจัยหลายๆอย่างคุณนุ่นปัจจัยที่สำคัญอันนึงคือผู้ป่วยเขาไม่ค่อยได้เคลื่อนไหว
ค่ะ ค่ะ
พอเขาไม่ได้เคลื่อนไหวปั๊บเนี่ยคิดง่ายๆว่าลำไส้ก็ไม่ได้เคลื่อนไหวตาม นะครับฉะนั้นถ้าลำไส้ไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวเนี่ยเราทานอะไรเข้าไปเนี่ยคิดง่ายๆว่าการเคลื่อนไหวที่จะทำให้เราถ่ายเนี่ยมันก็จะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอว่าสิ่งที่คำตอบอันนี้ก็คือว่าไม่จริงทีเดียวเพราะว่าเรานอกเหนือจากเรื่องของการทานพวกกากใยหรืออะไรต่างๆตรงนี้การเคลื่อนไหว
อืมค่ะ อืม
ในคนเราเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเพราะฉะนั้นคำถามนี้จริงๆหมอตอบว่าไม่จริงทีเดียวแต่หมอก็จะถามกลับไปด้วยว่าทำไมให้คุณแม่ไม่ออกกำลังกายนะครับ
อืมค่ะ
บางรายอาจจะเพราะว่าเขากลัวเรื่องหกล้มเขากลัวอะไรต่างๆแต่หมอเรียนอย่างนี้ครับว่าในปัจจุบันนี้การออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับมีรูปแบบของการออกกำลังกายที่หลากหลายเหมาะกับผู้ป่วยพาร์กินสันในหลายๆอาการที่แตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นกลุ่มที่มีความเสี่ยงในเรื่องของการหกล้มสมมติยกตัวอย่างก็จะมีท่าออกกำลังกายที่ปลอดภัยสำหรับกลุ่มนั้นอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับนั่งออกกำลังกายนะครับหรือถีบจักรยานอยู่กับที่
ค่ะ
ในลักษณะแบบนี้เป็นต้นนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายตรงนี้ได้ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
หมอสิ่งที่หมออยากก็คือว่าการแก้ไขปัญหาของท้องผูกเนี่ยปัญหาหลักคือวิธีแก้หลักคือให้เขาได้เคลื่อนไหวนะครับ
อืมค่ะ
วิธีใดวิธีหนึ่งที่ปลอดภัยสำหรับผู้ป่วยสิ่งที่สำคัญนะครับปรับเรื่องอาหารนะครับแก้ไขเรื่องยาหรืออาจจะต้องมียาถ่ายช่วยในบางรายถ้าปัญหาค่อนข้างเยอะครับ
ค่ะ อืมค่ะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันเยอะๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ